สวัสดีคนดูทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ LevDuu คนเห็นเจ้าสิ่งที่อยู่ข้างหลังพี่เดฟนั่นหรือเปล่าไม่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 ใช่ตัวที่เต้นดุกดิกดุกดิกอยู่ทางซ้ายมือนู่นข้างบนนู่นใช่แล้วไอ้เจ้าตัวที่อยู่ข้างหลังของเรานั้นมันคือเจ้าตัว Titan Cameraman ยังไงล่ะเอ้ยเฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นเวลาเราเดินมันมองตามเราด้วยว่ะเฮ้ยเชีย เชียร์อย่างเชีย ทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับสู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Sword Warrior เอาเลยทุกคนเมื่อวานนี้ก็คือมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมทุกคนมันเป็นอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นก็คืออีเวนต์ Skibidi สองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าอีเวนต์ใหม่เนี่ยมันมีอะไรเข้ามาบ้างไหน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 เองยืนโยกอยู่สักนานละไหนขอยืนดูหน่อยเสว่ามีของอะไรใหม่เข้ามาบ้างแทมว้าวทุกคนครับทางซ้ายมือของพี่เดฟอันนี้คือตัว ornament นะครับผมก็คือเป็นเครื่องประดับใหม่ นั่นก็คือ Dual Toilet Killer <laughs> นักกำจัดส้วมว่ะก็คือไม้ดูดส้วมสองอันนะฮะมันบอกว่ามันเป็น Camera Man Weapon นะครับผมคนดูไหนขอดูเจ้าตัว status เจ้า Dual Toilet Killer หน่อยสินี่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 คนดูครับเออเอฟเฟกมันบอกว่ามันจะทำการ summon Cameraman นะครับไอ้เจ้าตัวที่กำลังเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่นี่ใช่ไหมมันน่าจะเรียกไอ้เจ้าตัวพวก Cameraman ออกมาครับน้องๆแล้วก็ให้ไอ้เจ้าไม้ดูดส้วมเนี่ยไปเป็นอาวุธให้กับเจ้าตัว Cameraman สองอันโอเคน่าสนใจน่าสนใจแล้วมีอะไรเข้ามาอีกครับผมนี่สิ่งที่ทุกคนรอคอยใช่แล้วมันคือฮีโร่ตัวใหม่ครับน้องๆมันคือ Titan Cameraman ไหนขอมายืนดูตรงนี้หน่อยสิอ่ะถ้าทุกคนจำได้ว่าอีเวนต์ Skibidi รอบที่แล้วนะครับมันจะให้เราสามารถที่จะแลกไอ้เจ้า Titan Speakerman ได้นะมีคนหลายคนอ่ะถามพี่เดฟว่าแบบไททันไอ้เจ้าตัวลำโพงสีแดงเนี่ยหาจากไหนซึ่งมันหาได้จากตัวอีเวนต์ Skibidi ของอันแรกนะแล้วตอนเนี้ยมันกลายเป็นตัว rare limited ไปแล้วอ่ะทุกคนไม่สามารถหาได้แล้วใครที่แบบไม่มีก็คือจบเลยอะครับน้องๆนะตอนนี้นะอ่ะไหนมาดูไอ้เจ้าตัว Titan Cameraman กันหน่อยครับผมมันบอกว่า Titan Arsenal มันจะเริ่มการเลือกอาวุธตอนเริ่มต้น wave หืมหมายความว่ายังไงเลือกอาวุธหนึ่งในสามของ Titan Camera แล้ว Titan Camera จะเป็นคนแบกให้เราอย่างนี้เหรอแต่ดูข้างล่างครับทุกคนเมื่อหากเราสวมใส่เนี่ยมันจะเพิ่มโบนัสพลังโจมตีนะครับผมและก็เป็นโบนัสของเลือดด้วยซึ่งต่างกันกับของไอ้เจ้าตัว Titan Speaker นะครับมันจะบวกเป็นโบนัสเป็นวิ่งไวและก็เป็นพลังโจมตีนะฮะตัวนี้ก็เรียกง่ายว่าได้ทั้งเลือดเยอะแล้วก็ได้ทั้งตีแรงด้วยครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อตรงนี้ดีกว่าครับในหน้า shop ของเจ้าตัวอีเวนต์นะฮะว่ามีอะไรบ้างเน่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 มี Titan Cameraman Hammer ด้วยครับผมน้องๆก็คือเป็นดาบใหม่นะครับที่มีพลังโจมตี หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Attack ครับ และทุกคนถ้าหากเลื่อนมาตรงนี้จะสังเกตเห็นมี Eternal Event Shop ด้วย ก็คือไอ้ตรงที่ไต่หอเนี่ยเราสามารถเอาไอ้ point นี้ไปแลกของที่เป็นไอเทมที่ไต่หอได้ด้วย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวไว้ไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับผมน้องๆ นี่นี่นี่ยืนอยู่ในเนี่ยมันกำลังเต้นโยกซ้ายโยกขวาเลยไหนขอดูหน่อยซิว่าเองเอาอะไรมาขายฉันบ้าง นี่ครับผมทุกคน Titan Camera อี เอ็กซ์ โอ้ทุกคนสังเกตอะไรนี่หรือเปล่า ดูนะออร่านะครับ อันนี้คือมันเป็นระดับใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเว้ยน้องๆ สังเกตดูตรงขอบวงสิมันเป็นสีรุ้งอะครับ และดูค่า status ที่มันบวกนะฮะ มันบวกมากกว่าตัว mythic อีกโอ้โอเค ซึ่งมันบอกว่าเราสามารถรับ point ไอเทมที่จะเอามาแลกได้เพียงแค่วันละ หกพัน เท่านั้นนะ เอาละทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่เดชจะไปลองเล่นกิจกรรมอีเวนต์ใกล้เจ้าตัว Skibidi กันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค ได้จอยสายทานแล้วทุกคน มา เดี๋ยวไปลงพร้อมกันนะครับผมว่าเป็นยังไง นี่ พอเข้ามาเราจะเจอไอ้เจ้าตัว Cameraman และนู่นมานู่นแล้ว Titan Cameraman ร่างอัปเกรดโดยอีเวนต์นะครับ มันให้เราจำเป็นต้องปกป้องเจ้าตัว Titan Cameraman จากการไอ้เจ้าพวก Skibidi ที่มันจะเข้ามานะครับอ่าตีไปเรื่อยๆกันนี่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 เห็นไหมเมื่อหลอดฟ้าเต็มนะครับผมนี่ Titan Camera เราก็จะปล่อย ulti อย่างนี้เลยน้องๆจ๋าและไอ้เจ้าพวก Skibidi ทั้งหมดที่อยู่ใน map ก็จะตุยไปนะครับทำไมรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวพวก Skibidi มันมาน้อยจังเลยน้องๆไม่สะใจเลยอะฮะขอแบบมาเยอะๆกว่านี้หน่อยได้ไหมครับผมนี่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 มาแล้วมาแล้วเราต้องคอยปกป้องไว้นะฮะเราต้องคอยปกป้องไว้ อย่าให้มันเดินเข้าไปในไอ้วงสีเขียวๆได้นะครับเฮ้ยเหมือนมีบอสมาว่ะน้องๆเอาวะเอาดิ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 โอ้โหสบายมากน้องๆเอออย่าลีเข้าไปอย่าลีแอบเข้าไปอย่าลีบังอาจเข้ามานี่นี่เออนั่นแหละขอบคุณมาก Titan Cameraman ที่นายใช้ skill ulti ให้เรานะเฮ้ยทุกคนเหมือนจะมีบอสเกิดแล้วว่ะน้องๆไหนว้ายเนี่ยมัน Titan Speaker โอ้โหอันนี้มันเป็นบอสมางั้นเหรอกลัวที่ไหนล่ะก็เข้ามาดิครับระหว่างนี้พี่เดฟวิ่งของมาปาดมอนไอ้พวกเจ้าตัวเล็กๆก่อนนะครับเรากลัวมันจะเดินเข้าไปนะเองมานี่เองมานี่เองฉันลากเองมานี่เออมานี่มานี่ให้หมดมานี่หมดดูซิน้องๆว่าพี่เดฟนะครับผมตัวคนเดียวจะสู้กับไอ้เจ้าตัว Titan Speaker ได้หรือเปล่ามามาดิฟาดแหลกฟาดหมดไม่สนใครเองคิดว่าเองจะเดินเข้าไปได้ง่ายๆงั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่เว้ยมานี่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 เองมานี่เองอย่าฉวยโอกาสอย่าตีเนียนอย่าเนียนอย่ามาทำเป็นเนียนเดินเข้าไปเอาละน้องๆโอ้โหพี่เดฟตบบอสไอ้เจ้าตัว Titan Speaker ได้คนเดียวสบายเลยครับทุกคนอ่ะดูตอนนี้ถ้าหากเราชนะไอ้เจ้าตัว Titan Speaker เนี่ยมันจะกลายมาเป็นพวกเราเว้ยเฮ้ยน้องๆแต่ฉันละฮ่าฮ่าบันเทิงแล้วโว้ยบอสใหญ่ของแกตอนนี้ได้กลายมาเป็นพวกของฉันแล้วฮ่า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 เฮ้ยไอ้นี่มันเจ้าบอส Skibidi นี่วะแกมาเลยเอ็งคิดว่าเอ็งจะเอาชนะข้าผู้นี้ได้เหรอและดูผู้มากับไฟโย รู้จัก LevDuu นักดาบน้อยไปแล้วโอ้ยแต่พวกลูกกระจอกมันเดินเข้าไปแล้วโอ้โหตายห่าแล้วห่วงจะตีบอสมันอยู่เพลินไปหน่อยน้องๆเอ็งอย่ามาเก่งเอ็งอย่ามาใช้แผนเล่ห์เหลี่ยมตีฟาดไปตัวนี้ตัวหนึ่งตีฟาดอีกฟาดอีกฟาดอีกเฮ้ยโอ้โหบอสใหญ่มันมาแล้วน้องอืม อืมเออตีก่อนสู้ไปดิสู้ไปดิสู้ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเอ็งให้ลูกน้องเอ็งมา โอ้ โห ไอ้เจ้าพวกผีโถส้วมเหลี่ยมมันแอบหลอยเดินเข้าไปในระหว่างที่พี่เดฟเนียนสู้กับบอสอยู่อ่ะโอ้โห เรียบร้อยเลยครับแพ้แล้วนะฮะอ่ะทุกคนครับตอนนี้พี่เดฟได้ point สูงสุดนะครับผมก็คืออยู่ที่ครบ หกพัน เรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าสมมติเราอยากจะได้ไอ้เจ้าตัว Titan Cameraman นะน้องๆต้องใช้ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะฮะซึ่งพี่เดฟก็ขอจะทำการเติมเพื่อเอามารีวิวให้น้องๆดูก่อนเลยละกันนะครับผมเอามา เรียบร้อยอ่ะ พี ดี เอฟ ได้มาแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัว point นะครับผมอ่ะเราจะมาทำการแลกเจ้าตัว Titan Cameraman กันเลยนะครับน้องๆมาแลกมาเลยเออได้มาแล้ว Titan Cameraman พี ดี เอฟ เอาเจ้าตัว Shaman เก็บเลยแล้วกันนะครับน้องๆแล้วเราใช้เพียงแค่เจ้าตัวไททันเอ่อ Titan Speaker กับ Titan Cameraman นะมายืนคู่กันเลยนะครับผมมานี่ เชฟอย่างเทพนี่ดูเจ้าตัว Titan Cameraman เนี่ยถือค้อนด้วยน้องๆทุกวันนี้มันคือจะร่างอัปเกรดของ Titan Cameraman นะดูดิมีติดเจ็ตไอพ่นข้างหลังด้วยว่ะว้าวยิงเจ ทุกคนเดี๋ยวพี่เดฟจะไปลองรีวิวให้ดูนะครับผมว่าไอ้เจ้าตัว Titan Cameraman เนี่ยมันมี skill อะไรนะครับผมอ่ะขอไปที่โลกสี่แล้วกันนะน้องๆอ่ะพี่เดฟก่อนอื่นพี่เดฟจะยืนนิ่งๆนะครับผมให้เจ้า Titan Cameraman มันจัดการนะอ๋อนี่ไงอ๋อมันจะกลายร่างเป็นตัวใหญ่แล้วมาทุบเลยน้องๆโอ้โหอ๋อนี่ไงทุกคนคือเจ้าตัว Titan Cameraman ก็คือมันจะกลายร่างใหญ่แล้วมันก็จะใช้ท่าโจมตีนะครับผมหรืออาวุธของมันเนี่ยที่มันอัปเกรดมาน้องๆคือไม่เหมือนกันในแต่ละ wave ในทุกเริ่ม wave อ่ะพอครบสาม wave ไปแล้วมันจะเป็นยังไงครับ เฮ้ยไม่เลยว่ะน้องๆมันกลายร่างใหญ่อยู่อย่างเงี้ยมันคอยช่วยเราเลยนะเฮ้ยดูดิคือมันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะเฮ้ยโคตร โอ พี เฮ้ย โอ พี จะจัดน้องๆนี่คือพี่เดฟแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ยพี่เดฟแค่ยืนอยู่เฉยๆนะครับผมดูดินี่แค่ยืนอยู่เฉยๆนะน้องๆเนี่ยยืนอยู่เฉยๆเท่านั้นเลยนะแค่ยืนอยู่เฉยๆเท่านั้นเลยนะ Titan Camera นี่คือจัดการให้เราหมดเลยทุกคนดูดิโอ้โห แล้วมันปล่อยลำแสงไฟอยู่ตรงหน้าอกอ๋อย่างพวกหมาป่าพวกนี้ซะนั่นแหละจัดการมันเลย Titan Cameraman สู้ไปเออเออเออเฮ้ยแม่งเก่งอ่ะน้องๆคือมันเก่งกว่าตัว Titan Speaker อีกอ่ะ Titan Speaker คือมันต้องรอ cooldown มันถึงจะกลายร่างใหญ่มาช่วยเราได้แต่ตัว Titan Cameraman ไม่ใช่เลยอ่ะน้องๆไม่ใช่เลยครับผมมันกลายร่างมาช่วยเราตลอดทุก wave เลยน้องๆอุ้ย โอ พี สัตว์โกงมากน้องๆโอ้โห คือในแต่ละ wave มันมันเลือกเอาว่ามันจะใช้เอ่ออาวุธไหนของมันนะครับผมก็คือจะปล่อยไฟนะครับผมตรงอกก็ได้ หรือนะจะใช้ค้อนทุบนะครับผมหรือแม้จะใช้ปืนเลเซอร์ที่ติดมาตรงซ้ายมือของมันก็ได้เหมือนกันนะฮะโอ้ยเชี่ยเจ๋งจัดเฮ้ยใครที่ได้มาตัวนี้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะพี่เดฟบอกเลยโคตร โอ พี อย่างโกงอ่ะน้องๆคือ spy อ่ะทุกคนคือเหมือนเรามีเพื่อนมาร่วมช่วยเราตีหรือช่วยเราฟาร์มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวเลยนะนี่นี่ยิงไปยิงลำแสงไปนั่นแหละนั่นแหละสุดยอดเอาล่ะเราจะลองยืนนิ่งๆดูนะนะน้องๆนี่นี่ทุบไปทุบไปทุบไปโอ้แต่ damage ที่ทุบก็อยู่ที่ เก้าพัน เลยนะทุกคนทุบไปทุบไปเออเออโอ้โหเรามีเพื่อนช่วยตีแล้วอะครับผมสีนี่เออเออเออโอ้โหโคตร โอ พี โอ้โหเรามีไททันสองตัวเรา โอ พี เราแทบฟันได้ไม่ต้องเยอะเลยอะน้องๆเราแทบไม่ต้องฟันเยอะเลยก็ได้เนี่ยเออเออโอ้โหช่วยทำ damage แบบชิวๆเอาเลยเว้ยมาครับผมเออขอตีดูดเลือดหน่อยแล้วกันเลือดจะหมดอะน้องๆเออ เออมาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดละสบายโอ้ย เยี่ยเยี่ย เยี่ย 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 เอสเอสเอ้ยโอ้ ร้อยเก้าเก้าครับผมมา wave สุดท้ายครับน้องๆเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห wave นี้รู้สึกว่าตัวไททันใช้เป็นปืนเลเซอร์นะอือยากให้พ่นไฟที่อกมากๆเลย มา บ้าไปเออเอ็งเป็นบอสเหรอเอ็งเป็นบอสแล้วไงนี่ฉันมีไททันเป็นพวกสองคนนะเอ็งอยากกล้าดิเฮ้ยอ้า เข้าไปบวกไม่ทันตั้งใจ บอส wave สองร้อยตีแรงไปหน่อยเอาล่ะทุกคนพี่เดฟก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับอีเวนต์เจ้าตัว Skibidi Part สองของ Map Sword Warrior นะครับผมถ้าหากทุกคนนะครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LevDuu ด้วยนะครับผมวันนี้พี่เดฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย เย้